สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับแม่มะลิอีกเช่นเคยครับมื้อนี้แม่มาต้มเนื้อบ่แม่
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อเฮ็ดพวกต้ม
ต้ม
ต้มแซ่บเนาะ
แม่ต้มเปื่อยแล้วก็ใส่
ต้มเปื่อยๆแล้วค่อยปรุงรสเวลาเฮาสิกินเฮาก็จั่งปรุงรสนะแม่เนาะแม่ก็ใส่
ใส่ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดรากผักชีพร้อมบ่แม่ ก็เนื้อเศษเนื้อต้มนะพี่น้อง
แม่
อันนี้แม่ก็สิหั่นข่าอ่อนกับตะไคร้ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวทุบในแม่ ตะไคร้เวลาเฮาสิกินเฮาก็จั่งตักออกมาปรุงรสใส่พริกผงใส่บีบบักนาวใส่นะแม่ปรุงรสหอมพี่น้องแม่อันนี้แม่ใส่แต่เกลือบ่ครับ
เกลือก็รสดี
ใส่เกลือกับรสดีพี่น้องจ้ะข่าตะไคร้ลงไปปิดฝาไว้ครับพี่น้องเวลาเฮาสิกินเฮาจั่งมาปรุงรสเอาต้มให้มันเปื่อยๆแฮ่งดนแฮ่งเปื่อยแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ยเวลาสิกินก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่บีบบักนาวใส่พริกผง
ข้าวคั่วนิดนึงต้มแซ่บ
จ้ะ ต้มแซ่บหอมหอมเนื้อ
มันมีอันปอดพวกอีหยัง
พวกปอดพวก
ไส้
พวกไส้พวกเอ็นพวกกระดูกอ่อนมันพี่น้องต้มให้มันเปื่อยๆเด้อพี่น้องปิดฝาไว้ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ตุนไว้ครับนะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันสุกแล้วกันเดี๋ยวแม่สิตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะไปส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่ให้มันเปื่อยๆก่อน
มาเบิ่งตอนมันเปื่อย
ครับผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกสักครู่ครับประมาณจักเฮาใส่เตาแก๊สเฮาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะแม่เปิดไฟเบาๆเนาะ
10 กว่านาทีก็บ่ค่ะ
จ้ะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ
เอาถุงซ้อนก่อนค่ะช้อน น้ำปลา
จ้า
เผื่อมันบูด
แม่ปิดแก๊สยัง
ปิดแก๊สเลยเดี๋ยวจะปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วพี่น้อง
ปิดแก๊ส มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ ความหอมบ่ต้องเว้าถึงครับ
นี่เบิ่นบ้านน้ำเนาะมันหอม
เนื้องัวบ้านเฮา สุดยอด หอมพี่น้อง
หอมไม่
ปิด ถ้าพี่น้องหวงเตาถ่านหรือเตาฟืนก็ตุ๋นไว้เรื่อยๆก็ได้นะ แฮ่งตุ๋นดนแฮ่งแซ่บ เอาให้มันละลายในปากก็ได้พี่น้อง แฮ่งยิ่งตุ๋นโดนยิ่งแซ่บเด้อ อันนี้เฮาบ่ต้องปรุงรสหยัง เฮาใส่เกลือ
เกลือกับรสดี
กับรสดีนิดหน่อย แล้วเฮาก็มาปรุงรสเอาข้างนอก บีบบักนาวลงไป น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เห็นซ้ำนี่ บีบบักนาวลงไป
ข้าวคั่วมา เจ๊ได้คั่วข้าวคั่วก่อน
ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว พริกผง
ใช้นิดเดียวนะ
จ้ะ
แม่กินแล้วกินแล้ว
ถ้ามันเผ็ดก็ตักให้เราใหม่ก็ได้แม่
บ่ใส่อีกบ่ล่ะ ใส่อีกไหม
นี่แหละ
พอแล้ว
ถ้ามันเผ็ดค่อยตักให้แกใหม่ ชิมดู จวดบ่แม่
ก็ดู เติมน้ำปลานิดนึง
ถ้ามีหอมผักชีก็โรยหน้าก็ได้เด้อพี่น้อง
แม่นแต่มีหอมผักชีก็โรยหน้า
ต้มแซ่บง่ายๆ สไตล์บ้านๆเฮา เฮ็ดง่ายๆครับ ออกเปรี้ยวๆ
เดี๋ยว
น้ำลายแตกเลย โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน
ซิมเบิ่งกัน
เนื้อพลอยบ่แม่
พอปอด
ปอด เป็นไง กรุบกรอบ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม แซ่บๆนำกัน ไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ